ไปจะเป็นนั้นหนึ่งนะครับนั้นหนึ่งในรุ่น 18 วินาทีนะครับ วิ่งด้วยเวลานะครับเป็นไปเวลาที่ 18.444 นะครับแจกอย่างเดียวของไม่เหลือในตู้ ต่อไปครับใจเย็นนะครับหาคนเดียวไม่ทันครับ มีค่าไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวที่หนึ่งรบกวนอยู่มาก่อนนะครับ
ต่อไปครับหมายเลข 99 ครับยังอยู่ไหมเอ่ย
มารายการตัวเองครับ สำหรับคนที่ที่หนึ่ง
99 นี่คุณอะไรครับเดี๋ยวดูชื่อแป๊บนึง
สัมภาษณ์
99 นะครับ 99 นี่คุณรักเลิศนะครับแบ็คเก็ต 20 วินาทีครับแม่นโคตรครับ 20.000 ครับ แล้วไม่ใช่แม่นธรรมดานะครับรอบเดียวแล้วหายไปเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีหมายเลข 246 อีกหนึ่งท่านนะครับทำเวลาที่ 20.555 นะครับเป็นรุ่นนะครับไปครับ โอ้โหรุ่นอะไรแม่นขนาดนี้ครับ
กองนี้ก่อน ครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะและต่อไปจะเป็นหมายเลข 35 ในรุ่นแบ็คเก็ต 22 วินาทีนะครับจะเป็น 20.888 นะครับ หมายเลข 35 นะครับเป็น คุณหน่องนะครับคุณหน่องมหาชัยครับ 20.888 ครับ เรียบร้อยครับเวลาผลออกมาเรียบร้อยนะครับตามนี้นะครับ หมดแล้วครับตอนนี้จะถ่ายรูปรวมไหมทั้งหมดโอ้สงสัยจะถือถ้วยไม่ไหวแล้วถ้วยเยอะมาก จะถ่ายรวมไหมถ่ายรวมไหมถ่ายรวมอีกทีไหม
ก็สัมภาษณ์ที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะครับต้องมีการสัมภาษณ์กันเล็กน้อยครับอันดับหนึ่งในแต่ละรุ่นครับเรียนเชิญครับ
ที่หนึ่ง ขอตรงนี้เลยครับ ขอตรงนี้ครับเดี๋ยวได้คุยกันว่าเราต้องพูดอะไรบ้าง
เรียนเชิญเลยครับอันดับหนึ่งในแต่ละรุ่นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับถ่ายรูปรวมได้อันดับหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ เราจะถ่ายอันดับหนึ่งในแต่ละรุ่นนะครับ ให้สัมภาษณ์นะครับผมขอต้องงดใช้เสียงทั้งคู่แล้วนะครับ
เรียนเชิญครับที่หนึ่งมาตรงนี้เลยครับมีกี่คนเลย มาเลยครับเข้ามาเลยครับ มีกี่คนครับ หนึ่งสองสามทางนี้เลยครับสี่คน มีอีกไหมครับ
6 รุ่น
ที่หนึ่ง
6 รุ่น 6 รุ่นจะมีอยู่5 คนเพราะว่าได้ที่หนึ่งสองรุ่น
โอเคครับ
คนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวผมจะให้ผมจะเปิดโจทย์ไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอทีละคนนะครับจับเองถือเองนะครับ โอเค คำถามก็คือผมจะถามแค่ว่า วันนี้มาแข่ง ได้แชมป์หนึ่ง
ชื่อสุพจน์ พรหมลิขิตไพศาล
วันนี้มาแข่งได้แชมป์ไปกี่รุ่นครับ
ก็ทั้งหมด5
ได้แชมป์ทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ แล้วคิดว่าคราวหน้าเข้ามาเนี่ย จะมาป้องกันตำแหน่งไหม
ก็อยากมาครับสนุกดีครับ
วันนี้ประทับใจนะครับ
ประทับใจสนุกซ้อมแบบมันมาก
สุดยอดครับเรามาดูคนต่อไปนะครับกับคนที่สองนะครับช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมธรรมนูญกันวนะครับหรือฉายายุ่นแพร่พันธ์ครับ
วันนี้พี่ยุ่นได้ไปกี่แชมป์ครับ
1แชมป์ครับผม
ในรุ่นอะไรเอ่ย
Common Rail Turbo Standard ครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากครับ
เช่นเดียวกันครับถ้ามีโอกาสครั้งหน้า
มีโอกาสครั้งหน้าผมจะมาอีกครับและฝากถึงเพื่อนๆนะครับใครว่างใครมีโอกาสมาสัมผัสกับเราที่สนามเทพนครทุกวันเสาร์นะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาดูพี่คนต่อไปครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่อสุรศักดิ์คำซ้อนครับทิดอ้อนครับตอนนี้
ทิดอ้อนนะครับแต่เพิ่งบวชมาเสร็จเลย
เพิ่งสึกเมื่อวาน
สึกมาเมื่อวานนะครับวันนี้ได้แชมป์ในรุ่นอะไรครับ
bracket 20 กับ bracket 22 ครับ
ยอดมีเทคนิคอะไรครับในการได้แชมป์
จริงๆพอดีวันนี้รถมันผ่านนะครับมันเลยทำได้เป๊ะ
นะจริงๆพอมันผ่านเลยครับประทับใจไหมครับกับ
ก็ สนุกดีครับเพื่อนๆมาเยอะดีมากัน30 กว่าคันที่นี่
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้า
มาอยู่แล้วครับมาวันเสาร์ มาที่นี่เทพนคร
แน่นอน
เจอกันที่นี่ครับ
สุดยอดครับมาดูคนต่อมาครับแนะนำตัวเลยครับ พี่ลัมเลิศวันนี้ได้แชมป์ ภูมิใจไหมครับ แล้วได้คาดหวังกับวันนี้มั่นใจ เพื่อนๆแต่ละคน นะยินดีด้วยนะครับขอบคุณจริงๆเลยถ้ามีโอกาสครั้งหน้า ก็ฝากถึงเป็น
ลงสนามดีกว่า
ปลอดภัยกว่า ครับคนสุดท้ายครับดูที่สองครับช่วยแนะนำตัวเลยครับ หนึ่งนะครับหนึ่งวันนี้ได้แชมป์รุ่นอะไรครับ
อ๋อ อันนี้
เป็นรุ่นใหญ่สุดในวันนี้นะครับเวลาเท่าไหร่ครับได้ ความประทับใจของนี้ มากน้อยแค่ไหน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกถ้าครั้งหน้าเนี่ยรอบที่สองจะมาไหมครับ
แน่นอนครับต้องมารักษาแชมป์
นะพูดมาขนาดนี้แล้วเพื่อนๆก็ติดตามดีว่ารุ่น Open เนี่ยและหนึ่งจะ ป้องกันได้ไหม สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆนิดนึงเกี่ยวกับคนที่ชอบการแข่ง
อยากให้มาแข่งในสนามมากกว่าเรื่องความปลอดภัยอะไรก็ ดีแล้ว
โอเคขอบคุณมากครับ
เฮ้ยน้าหน่องยังไม่เอากองอากาศเลยไม่ใช่เหรอ
อะไร
เฮ้ย
เมาแล้ว
เหรอ
เนาะ
ไอ้คนนี้นะคิว คิว คนที่ไปก่อน
ใส่เลย
นี่นะครับ ดูนะครับว่าทำอะไรลงไปครับวันนี้ ดูนะครับว่าคุณณพจน์เทอร์โบเราทำอะไรลงไป นะฮะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาคงจะนอนหลับสบายครับ
มันมากๆครับ แต่ตอนนี้รถคัดลื่น เล่นหลายรอบมากไปหน่อยครับ แต่สนุก
ครั้งหน้ามาอีกไหมครับ
สนุกดี
ครั้งหน้าเราน่าจะมีรวมพลคนได้เยอะกว่านี้เนาะ
ซ้อมแบบสะใจมาก
นะ เพราะว่าตอนนี้เรามีคลิปวิดีโอไว้อัพขึ้น YouTube ด้วย ใครที่ไม่มาเขาคงไม่รู้หรอกว่ามันแค่ไหนเพราะเขาไม่มาเขาไม่รู้
มาก มาไม่ได้เล่นก็สนุก
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะ อัพ คลิปวิดีโอมันๆนะไว้บนเว็บเนาะแล้วเพื่อนๆที่ไม่ได้มาก็ลองไป observe ดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับแต่ถ้าติดใจ เห็นว่าน่าสนใจก็ลองมา surf ดูนะครับ นี่ครับ ผลงานของผู้ชนะครับว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ไล่มาเลยครับตั้งแต่อันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับ วันนี้กวาดไปคนเดียว5รางวัลนะครับ แล้วก็มีรางวัลติดปลายนวมกลับบ้านอีก นะครับกับนภพเทอร์โบ เดี๋ยวเชิญนภพเทอร์โบมาสัมภาษณ์นิดนึงครับ
มีสัมภาษณ์ครับ
มี insert ภาค2ด้วย รู้สึกยังไงบ้างครับกับรางวัลที่ได้มาในวันนี้
ก็ ใจครับดีใจ ก็ซ้อมซ้อมแล้วมันก็ทำให้เวลาเราได้
นะครับเคล็ดลับในการชนะในวันนี้คืออะไรครับเคล็ดลับ
ก็เปลี่ยน คือเราออกยังไงเปลี่ยนเกียร์ยังไงก็ต้องทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ความแม่นยำนะครับความฝึกฝนนี่เองนะครับ
ความแม่นยำก็คือต้องทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีความตั้งใจอย่างนภพก็สามารถทำได้เช่นกัน
ได้ครับก็คือมาซ้อมเนี่ยเขาก็มีโอกาสเปิดให้ซ้อมก่อน
นะครับ ครับ
ก็ทำได้ทุกคนแหละครับ
นะครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับทุกคนเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสก็มาร่วมมาแจมมาสังสรรค์กันนะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ